ไม่เก่ง ก็ ขอบคุณมากนะคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณบ้านกันบ้านเซนแล้วก็บ้านอื่นๆด้วยที่อยู่ในรถคันนี้ ขอบคุณจริงๆค่ะนก ในนามตัวแทนบริษัทแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาเที่ยวแบบนี้กันอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกันนะ
พูดตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> บอกยาก ได้ ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทริปครั้งนี้นะครับ ที่พวกเรามาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านกันบ้านเซนบ้านพี่ฟลุกแล้วก็บ้านลิศนะครับ ก็ดีใจครับ <laughs> ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็บางคนที่เซนแบบอาจจะแบบไม่ได้เจออะไรเงี้ยเซนก็ได้มารู้จักว่าคนคนนี้นะคือใครคือใครอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจแล้วก็ ไม่ใช่แค่ว่าแบบคือบ้านกันก็แบบอยู่กับกันบ้านเซนก็อยู่กับเซนอะไรเงี้ยคือทุกคนก็แบบเฮฮาด้วยกันอะไรเงี้ยครับเซนก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขว่าทุกคนมาเที่ยวทริปนี้ด้วยกัน เพราะว่าเป็นแฟนคลับของเดอะสตาร์เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ แบบมาบิวมาอะไรด้วยแล้วก็แบบช่วยให้แบบเซนได้มาครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีใจเพราะว่าเซนก็อยากมาเกาหลีมากๆนะครับ แล้วก็ ยังไงก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับ เราจะได้เที่ยวด้วยกันที่นี่อีก แล้วก็หรือว่าที่ที่อื่นๆนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับ การพูดต่อ
ยังไม่ต้องร้องไห้ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ครับก็ วันนี้ก็ ช่วงสุดท้ายแล้วครับที่ กันกับเซนจะได้มีโอกาสได้พูดต่อหน้าทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่า4 วันที่ผ่านมาก็เป็น4 วันที่มีความสุขมากๆสำหรับกันนะครับ คือกันเชื่อว่าการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับ ไม่ได้แค่ มาเที่ยวแล้วก็กลับไปเปล่าๆแน่ๆนะครับ กันเชื่อว่า ทุกคนคงจะได้อะไรกลับไปเยอะเยอะมากๆจากการเที่ยวครั้งนี้ของเรานะครับ แล้วก็ รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งครับที่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆทุกคนนะครับ ได้ถ่ายรูปได้พูดคุยด้วยนะครับ แล้วก็ อบอุ่นจริงๆ คือถ้าเกิดว่า มาเที่ยวแล้วมากันแค่ไม่กี่คนก็คงจะรู้สึกเหงามากแต่ว่า ดีใจที่มีทุกคนอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยเหมือนกับเป็นกำลังใจให้เราตลอดนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วก็ <laughs> อยากจะบอกว่า แฟนคลับหลายๆคนอาจจะมาจากต่างจังหวัดนะฮะก็ กลับไปกรุงเทพก็คงจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ตามกันใช่ไหมฮะก็อยากจะฝาก ว่า ต่อไปก็คงจะทำหน้าที่นะครับของกันให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็น ไป ออกงานจ้างหรือว่ามีงานที่ไหนเนี่ยก็จะตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ ติดตามผลงานกันเรื่อยๆฝากผลงานกันด้วยแล้วก็ เซนด้วยนะครับยังไงก็รักพวกเราตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ